พอเราไปแล้วเรารู้เลยอะว่าชีวิตเราเนี่ยคือ ใส่ใจเรื่องคนอื่นมาตลอดชีวิต ใส่ใจแล้วก็สาระแนอยากรู้อยากเห็น คือนึกออกไหมมันก็เป็นแบบ skill ของคนทั่วไปอะซึ่งเราทำได้ดีด้วยไง คือเราเป็นคนที่แบบอยากรู้เรื่องคนอื่น อยากรู้รายละเอียดอะไรเงี้ย จนเราไม่มีเวลาที่จะมาแบบรู้เรื่องตัวเองเลยอะ เราไม่รู้เรื่องตัวเอง เราไม่รู้ว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เรารู้สึกยังไง สิ่งที่เราทำมันดีไม่ดีอะไรเงี้ย คือเราไม่เคยมานั่งแบบพิจารณา แต่เราก็มัวแต่ไปแบบอุ้ยวิจารณ์คนนู้น คนนี้ทำผิด คนนี้ทำถูก มันเหมือนชีวิตเรามันไร้สาระมากอะทุกคน แล้วเราก็แบบวุ่นวายกับสิ่งไร้สาระ แล้วเราบอกว่าเราไม่มีเวลาในการที่เราจะทำนู่นทำนี่เว้ย เออจริง ๆ ที่เราไม่มีเวลา เพราะว่าเราเอาเวลาของเราไปแบบเสพเรื่องคนนู้นคนนี้ แล้วก็แบบว่าคุยนู่นคุยนี่แบบไร้สาระไปเรื่อยอะแล้วเราบอกเราไม่มีเวลาที่จะทำในสิ่งที่ แบบสำคัญกับชีวิต มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะจะบอกว่าพอเรา <laughs> ไปอยู่เงียบๆคนเดียว เรารู้สึกว่า 99% อะของชีวิตเราอะ เราทำเพื่อให้คนอื่นพอใจทำเพื่อให้แบบว่าเราดูแบบโอเคกับสังคมอะบางทีอะคำว่าสังคมอะมันแบบใช้ energy เราไปเยอะมากอะจนเรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาไม่มี energy ที่จะทำอะไร ทั้งๆที่จริงๆเรามีอะจริงๆเรามีแบบเวลา 24 ชั่วโมงอะแต่ยุ่งเรื่องคนอื่นไปแล้ว 23 อย่างเงี้ยอีก 1 ชั่วโมงทำงานอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกว่าไม่มีเวลามันตลกนะทุกคนแต่การที่เราจะแบบหยุดการกระทำอะไรที่มันไร้สาระเนี่ย <laughs> มันก็ต้องใช้ความแบบ ฮึบเข้าใจไหมความแบบว่าหยุด แบบว่าไม่ทำได้อะซึ่งการที่เราแบบหยุดมันได้อะมันต้องใช้ความแบบดึงนิดนึงอะ ดึงสติขึ้นมา มันไม่ใช่ว่าเราแค่คิดเราก็ทำได้พอเราว่างๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะอยากเสพนู่นเสพนี่ดูซีรีส์ดูหนังอยากเมาส์อยากแบบเสพเรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วยิ่งแบบเทคโนโลยีสมัยเนี้ยคือมันปั่นป่วนอย่างรวดเร็วอะพอจิตเรามันปั่นป่วนอะ มันเหมือนเรานั่งไอ้นั่นอะที่แบบเป็น ม้าหมุนแบบเร็วๆอะทุกคนนึกออกปะเวลาที่เราเสพเรื่องคนอื่นเนี่ยอะอารมณ์เราไปละเราเริ่มที่จะแบบอุ้ยอยากรู้เกิดอะไรขึ้นรู้สึกอุ้ยตื่นเต้นดีไม่ดีอะไรเงี้ยคืออันนั้นเป็นหน้าที่ของสื่ออยู่แล้วที่เขาจะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นบางทีเราเสพแค่เรื่องเดียวอ่ะมันก็สนุกกับพอประมาณใช่ปะแต่แน่นอนว่าเราไม่ได้เสพแค่เรื่องเดียวหรอกต่อวันอ่ะยิ่งเราใช้การเสพเยอะมันยิ่งทำให้เหมือนเราสวิงอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่บนม้าหมุนนั้นน่ะแล้วเราบอกว่ามันไม่มีสมาธิในการทำงานอ่ะมันก็ถูกแล้วไง <laughs> เพราะว่าคือการที่เราวุ่นวายกับอันนั้นมากอ่ะ มันจะมีสมาธิได้ยังไงอ่ะ